รายการนิทานอาเซียนเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัยนะครับเรททอทหาร
สวัสดีครับ สวัสดีจ้า กลับมาพบกันแล้วนะครับเด็กๆในรายการนิทานอาเซียน เย้
รายการนี้จัดโดยศูนยเทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการนะจ๊ะ และตอนนี้นะจ๊ะน้องๆเราก็ยังอยู่ในช่วงของนิทานดีๆจากประเทศมาเลเซียนั่นเดิม
โอ้โห นี่ที่ตาโตนครับนี่น้องๆนะครับถามมาในเฟซบุ๊กว่าไม่ทราบว่า สัตว์ประจำชาติของประเทศมาเลเซียเนี่ยนะครับเป็นอะไรจ๊ะ
โอ้สำหรับสัตว์ประจำชาติของประเทศมาเลเซียก็คือเสือโคร่งนะจ๊ะเป็นเสือโคร่งนาลายูครับเป็นสัตว์ที่พบได้ในป่าดิบชื้น ของมาเลเซียนะจ๊ะแล้วเขาก็แสดงถึงความแข็งแกร่งกล้าหาญของชาวมาเลเซียจะมีตรากฏอยู่บนตราแผ่นดินและองค์การต่างๆของมาเลเซียเลยนะจ๊ะโอ้
พูดถึงเสือนี่มีเรื่องเล่าเลยครับที่ตาโตนโอ้ยังไงครับเนี่ยนะครับน้องๆครับที่สมพงษ์เพิ่งไปดูสารคดีเกี่ยวกับเสือมาโอ้เป็นยังไงครับอุ้ยเขาบอกว่าเสือเนี่ยเราใช้สายตานี่สะกด มันได้เลยนะ สะกดจิตเสือได้เลยเหรอ เป็นยังไงครับเอ้าก็น้องๆครับเขาบอกว่าให้เราเนี่ยเวลาเจอเสือให้ใช้ตานี่จ้องเลยนะโอ้โหที่สมพงษ์เจอนานแล้ว ใช้สายตาจ้องมันโอ้แล้วเสือเป็นไงเสือก็จ้องที่ที่สมพงษ์โอ้โหที่สมพงษ์ก็จ้องมันโอ้โหที่สมพงษ์นั่งลงเป็นยังไงเสือก็นั่งลงตามโอ้โห พอที่สมพงษ์ถอยเป็นยังไงครับเสือไม่ขยับมาครับโอ้ทำไมอะครับมันอยู่ในกรงครับ นี่ อันนั้นพี่ต้นก็ทำได้ถ้าเสืออยู่ในกรงนะครับอ๋อเหรอครับน้องๆไม่ดีนะครับแม่ดูแล้วมันอันตรายว่าไหมที่เราเจอสัตว์ที่อันตรายอย่างเงี้ยพี่ต้นว่าไม่ต้องไปใช้สายตาสะกดจิตนะครับถ้าหนีได้หรือว่าไปกับผู้ใหญ่อะเราก็ไปดีกว่าครับอย่าไปอยู่มันอันตรายครับโอ้โหไปอยู่กับเสือแล้วไปยืนจ้องเดี๋ยวก็โดนเสือกัดเอาละครับอ๋อเหรอครับเออเอาเป็นว่าพี่ต้นว่าเราพักเรื่องอันตรายไว้ก่อนดีกว่าครับเพราะว่าเรามีเรื่องดีๆรออยู่ครับนั่นคือนิทานครับ วันนี้จะเรื่องอะไรครับวันนี้นะครับนิทานของเรานะครับเป็นเรื่อง เรือวิเศษอ๋อวิเศษยังไงไม่รู้ว่าเดี๋ยวต้องไปดูกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับน้องๆคนไหนที่อยากจะพับกระดาษกันแล้วแล้วก็เตรียมกระดาษไว้ครับเพราะว่าเราจะไปพับกระดาษกันเป็นเรือแจวกับพี่ปอมกันครับโอ้โห เนื้อน่าสนใจถ้าอย่างนี้ถอนกันแล้วไปชมเลยจ้าไปชมเลยจ้าไปเลยครับ
คติล้ำค่านิทานอาเซียนมาแล้วครับ คติล้ำค่านิทานอาเซียนวันนี้เป็นของมาเลเซียนะครับ เสนอเรื่องเรือวิเศษ โลมาริงเป็นช่างไม้รูปงาม วันหนึ่งเขาได้ขุดเรือขึ้นลำหนึ่งและสั่งให้เรือนั้นแล่นออกไป ไม่นานเท่าไหร่เรือลำนั้นก็ไปหยุดอยู่ที่ท่าน้ำของบ้านหลังหนึ่งที่มีลูกสาวแสนสวย ขณะนั้นหญิงสาวลงมาอาบน้ำพอดี นางนึกชอบใจจึงลองลงไปนั่งเล่น พลันเรือก็แล่นกลับไปหาโลมาริงทันที เมื่อเขาเห็นหญิงสาวก็เกิดหลงรักเข้า และต่อมาทั้งสองก็ได้อยู่กินเป็นสามีภรรยากันอย่างมีความสุข ในหมู่บ้านเดียวกันนั้นมีช่างไม้อีกคนหนึ่งชื่อว่าตัมบูรันมีหน้าตาอัปลักษณ์มากเมื่อรู้ข่าวเรื่องเรือวิเศษพาสาวงามมาให้โลมาริงได้เขาคิดจะเอาอย่าง จึงลงมือขุดเรือบ้าง แล้วสั่งให้มันแล่นออกไปเพื่อหาสาวงามกลับมาให้ แต่ออกคำสั่งอยู่นานเรือก็ยังไม่แล่นไปไหนสักที ตัมบูรันจึงลองเปลี่ยนคำสั่งจากภาษาดูซันมาเป็นภาษาอินลานันแทน ทันใดนั้นเรือก็แล่นออกไปมันจอดเทียบเรือลำใหญ่ที่มีศพหญิงสาว คนบนเรือเห็นเรือลำนั้นก็ดีใจเพราะจะได้นำศพกลับขึ้นฝั่งได้สะดวก เมื่อขนย้ายศพลงเรือแล้ว เรือก็แล่นกลับไปหาตัมบูรันทันที ตัมบูรันเห็นเรือนำหญิงสาวกลับมาก็ดีใจ รีบเข้าไปพยุงร่างนั้นขึ้นมาเอ๊ะ แต่นางไม่เคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้น เอ๊ะแหมทำไมน้องนางถึงไม่เคลื่อนไหวเลยเนี่ย เอ๊ะสงสัยนางคงจะเพลียกับการเดินทางไปแน่แท้เลย ตัมบูรันนึกในใจจึงปล่อยให้นางนอนอยู่ในเรือจนเช้า รุ่งขึ้นเมื่อเขาไปหานางก็พบว่าแท้จริงแล้ว นางเป็นศพที่ตอนนี้เนื้อตัวบวมอืดโอ้ยตายแล้วนี่เป็นคนตายนี่นะโอ้ยบ้าจริงๆเจ้าเรือบ้าเนี่ย เขาโมโหเรือลำนั้นเป็นอย่างมากจึงทำลายมันทิ้งเสียนี่นะเจ้าเรือบ้าเฮ้อ ต่อมาโลมาริงได้สานตะกร้าใบหนึ่งเมื่อสานเสร็จแล้วมันสามารถเคลื่อนที่ได้เองไปยังหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งซึ่งชาวบ้านกำลังทำขนมเพื่อเตรียมสำหรับงานเลี้ยงฉลองในงานเทศกาล หญิงสาวคนหนึ่งเห็นตะกร้าจึงนำขนมที่ตนทำใส่ลงไป พันตะกร้าก็เคลื่อนที่มาอย่างรวดเร็วกลับมาหาโลมาริง เขาแปลกใจมากที่ตะกร้าเคลื่อนที่ได้และนำขนมมาให้ โลมาริงและภรรยาจึงได้กินขนมแสนอร่อยอย่างไม่คาดฝันโอ้ดีมากเลยน้องนางโอ้นี่โอ้ขนมอื้อเลยนี่นี่มีแพนเค้กด้วยเอออืมเมื่อตัมบูรัมได้ยินข่าวเขาไม่รอช้าที่จะสานตะกร้าขึ้นบ้างและหวังว่าจะไม่โชคร้ายเหมือนครั้งก่อนเมื่อสานตะกร้าเสร็จตัมบูรันก็คำสั่งว่า จงนำอาหารมาให้ข้าณบัดนี้ ตะกร้าเคลื่อนที่ไปตามคำสั่ง บังเอิญขณะนั้นมีวัวตัวหนึ่งกำลังถ่ายอยู่พอดีปูดปูดปูด ตะกร้าก็เคลื่อนที่เข้าไปรองรับขี้วัวจนเต็มปึ๋ง และแล้ว มันก็เคลื่อนผ่านพุ่มไม้ ทำให้มีใบไม้ตกลงมาปกคลุมตะกร้าอย่างมิดชิด เมื่อมันกลับมาหาตัมบูรัมเขารีบใช้มือล้วงลงไปในตะกร้าทันทีโอ้ยได้ของกินแน่งานนี้เรือบเอ๊ะทำไมมันเนอะเนอะนะเนี่ย ปรากฏว่าในนั้นมีแต่ขี้วัวเต็มไปหมด ตัมบูรันโมโหมากโอ้ยได้ขี้วัววันก่อนได้ศพอ๋อจะบ้าหรือไงเนี่ย เขาจึงทำลายตะกร้าใบนั้นทิ้งซะนี่นะ ตั้งแต่นั้นมาเขาก็ไม่คิดอยากจะได้สิ่งใดๆตามอย่างผู้อื่นอีกเลยครับ
สวัสดีครับ ช่วงกระดาษพับรับอาเซียนสัปดาห์นี้นะครับ พี่ป้อมขอเสนอเรือแจวครับ เรือแจวของเราก็พับจากกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสเหมือนเดิมนะครับ เริ่มจากพับครึ่ง พับครึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กางออกนะครับ จากนั้นเราก็จะพับขอบทางด้านข้างนะครับ ข้างซ้ายข้างขวา พับเข้าหาเส้นกึ่งกลางนะครับ ตรงนี้น้องๆสามารถที่จะเอาสีไหนออกด้านนอกก็ได้นะครับ เพราะว่าเรือของเราก็จะมีสองสีนะครับ สีหนึ่งก็จะเป็นด้านในเรือ แล้วก็สีหนึ่งจะเป็นด้านนอกเรือนะครับ แบบนี้ จากนั้นเรามีมุมทั้งสี่มุมนะครับ มุมทั้งสี่มุมก็พับเข้าด้านในนะครับ แนบกับเส้นกึ่งกลาง คราวนี้ขั้นตอนต่อมาเราจะทำให้มุมแหลมนะครับ ทั้งด้านบนและด้านล่างแหลมขึ้นอีกครับ ก็จะพับขอบด้านข้างเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง ทำทีละด้านนะครับ เราก็จะทำด้านบนก่อน แล้วก็ตามไปทำด้านล่างนะครับ ขั้นตอนนี้จะสังเกตว่ามันจะมีกระดาษเกยกันอยู่ตรงกลางนะครับ น้องๆก็พับทับไปได้เลยครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราจะพับมุมที่อยู่ด้านข้างนะครับ พับเข้ามาเจอกัน ตรงกลาง เมื่อเราแหวกกลางออกนะครับ เราก็จะพบว่าเป็นรูปเรือแจว แต่ว่ายังไม่เสร็จนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรือแจวของเรายังดูไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายของการพับเรือแจวก็คือการกลับด้านนะครับ เรามาตั้งต้นกันใหม่ที่ท้องเรือนะครับ แล้วเราก็จะค่อยๆกดนะครับ กลับด้าน กลับจากด้านนอกเป็นด้านใน แล้วก็กลับจากด้านใน กลายไปเป็นด้านนอก ด้วยเทคนิคการกลับด้านของเรานะครับ ก็จะทำให้เรือแจวของเราแข็งแรงนะครับ ไม่คลี่ออกได้ง่าย เรียบร้อยแล้วนะครับ เรือแจววิเศษของเราก็เป็นอันเสร็จ พบกับกระดาษพับรับอาเซียนได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างจ้าเด็กๆ นิทานเรื่องนี้นะ สอนให้รู้ว่า เวลาน้องๆทำอะไรเนี่ยนะ ต้องศึกษาให้เข้าใจจริงๆก่อนนะจ๊ะ บางคนก็ชอบแต่ขโมยความคิดเข้ามาแล้วนะทำถึงเราจะทำอย่างนั้นนะจ๊ะ นั่นก็ไม่เข้าใจอย่างแท้จริง และงานก็ไม่มีวันสำเร็จเลยนะ ดังนั้นเราต้องเข้าใจก่อนแล้วถึงจะทำนะจ๊ะ
โอ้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 ยดาดหัวใจเหลือเกิ น <laughs> อะไรเอ้าคมจริงๆไงโอ้โหแม่ถ้าอย่างนี้แล้วก็อยากจะฟังเรื่องที่แบบว่ามีสาระมากกว่านี้ไหมอยากสิครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปชมนิทานกันต่อนะครับเอ้า แล้วนิทานเป็นเรื่องอะไรอยากจะรู้ใช่ไหมครับใช่เลยครับนิทานของเรานะครับเป็นเรื่องของนิทานอีสปปั้นฝันครับเรื่องแพะสองตัวอ่าเอาละครับและหลังจากนั้นครับเราก็จะไปเจอพี่เอฟนะครับจะมาสอนปั้นดินน้ำมันจากนิทานเรื่องนี้กันเลยโอ้โหแต่อยากจะชนกันแล้วล่ะก็ไปชนกันเลยจ้าไปเลยจ้า ยี่ไปปั้นเลยจ้า ปั้นอะไรอ่ะ
เรื่องแพะสองตัว แพะสองฝูงหากินกันอยู่คนละฟากของภูเขาซึ่งรายล้อมไปด้วยหุบเหวลึกวันหนึ่งฝนตกหนักฟ้าผ่าต้นไม้ใหญ่ล้มพาดกลางระหว่างภูเขากลายเป็นสะพานแคบๆเชื่อมสองฝั่งเข้าหากัน เมื่อหัวหน้าฝูงของแพะทั้งสองฝั่งเดินมาเจอกันที่สะพานแคบนั้นต่างก็ไม่มีใครยอมหลีกทางให้อีกฝ่ายไปก่อนเพราะต่างก็คิดว่าตนคือผู้ยิ่งใหญ่ เมื่อฝ่ายหนึ่งก้าวเดินอีกฝ่ายหนึ่งก็ก้าวตาม สลับกันไปแบบนี้จนถึงกึ่งกลางสะพานนั้น เจ้าจงหลีกทางให้ข้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งฝั่งขวาได้เดินผ่านไปก่อน แพะฝั่งขวาตะโกน เสียงดังวางอำนาจดังดุร้าย เฮ้อเจ้านั่นแหละที่ต้องหลีกทางให้ข้าข้ามไปก่อนเพราะข้าคือผู้ยิ่งใหญ่แห่งฝั่งซ้าย อีกฝ่ายหนึ่งตอบโต้อย่างทันควัน เมื่อไม่มีใครยอมถอยแพะหัวหน้าฝูงทั้งสองก็กระโจนเข้าใส่กันท่ามกลางเสียงเชียร์ของแพะลูกฝูงทั้งสองฝ่ายเอาเลยพี่เอาเลยพี่อย่าถอยนะพี่พี่อย่าถอยนะพี่สู้เลยพี่พี่อย่ายอมพี่ แพะทั้งสองตัวโมคิดแต่จะเอาชนะกัน จนลืมคิดไปว่าสะพานอันแสนแคบนั้นอันตรายเพียงใด ทันใดนั่นเองทั้งคู่ก็เสียหลักพลัดตกลงไปในเหวลึกด้านล่าง จึงไม่มีแพะผู้ยิ่งใหญ่อีกเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความเย่อหยิ่งทะนงตนไม่ช่วยให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้เลย
สวัสดีครับพบกับพี่เอฟอีกแล้วนะครับในช่วงปั้นฝันวันนี้พี่เอฟมาสอนน้องๆปั้นแพะครับ นี่เลยมาดูส่วนประกอบนะครับแพะของพี่เอฟนะฮะ พี่เอฟเตรียมไว้ก็คือส่วนประกอบทุกชิ้นเลยนะครับมีลำตัวหัวนะครับ ขาสี่ข้างหู นะครับก็มีเขาด้วยแล้วก็ชิ้นส่วนที่เป็นจุดเด่นของแพะก็คือเครานะฮะก็เป็น สามเหลี่ยมชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะครับ ก่อนจะลงมือประกอบพี่เอฟจะสอนน้องๆนะครับว่าเวลาเราปั้นเนี่ยบางทีผลงานเรามันจะเลอะเป็นขี้ผงนะฮะ ก่อนจะลงมือปั้นเนี่ยมีเทคนิคนิดนึงครับ ให้เราหยิบดินน้ำมันนะฮะสีเดียวกับตัวที่เราจะปั้นเนี่ยครับมาคลึงที่ฝ่ามือของเรานะครับ นี้เลย คลึงทำไมนะฮะก็คือ ดินน้ำมันนะครับเขาก็จะ ติดเอาเศษผงนะที่อยู่บนมือเราหลุดออกไป ทีนี้เวลาเราไปปั้นเราก็จะไม่เปื้อนกับผลงานของเรานะฮะ นี่สะอาดแล้วนะครับ ต่อไปพี่เอฟจะเริ่มประกอบ แพะกันเลยดีกว่าเริ่มจากส่วนหัวเหมือนกันนะครับ นี่เลย แพะของเราครับเดี๋ยวพี่เอฟติดหูก่อน ปึ๊บ นี่นะครับ สองข้างเลยครับ มีไม้เล็กๆดามไว้นะครับ เขาเหมือนกันครับ เสียบลงไปครับ เวลาประกอบชิ้นงานอย่าออกแรงมากเกินไปนะครับค่อยๆประคองค่อยๆเสียบลงไปนะครับ ไม่งั้นดินน้ำมันเขาก็อาจจะบี้ บิดเบี้ยวเปลี่ยนรูปทรงได้นะฮะโอเคจากนั้นก็จะติดจมูก ก็อยู่กึ่งกลางนะครับค่อยๆเล็งให้ตรงนะฮะ แล้วเดี๋ยวก็มีส่วนที่เป็นเครานะฮะสามเหลี่ยมมาเล็กๆนี่ครับ เราก็ใช้ เครื่องมือมากด ให้เป็นรอยนิดนึงนะฮะ ครับแล้วก็ติดเข้าไปที่ บริเวณส่วนคางของแพะเขานะครับ ก็เล็งให้อยู่กึ่งกลางเหมือนเดิม เอาละครับ ต่อไปทำตาครับ ก็ตาขาวก่อนเหมือนเดิมนะครับ ไปอย่างนี้เลย ครับค่อยๆเล็งให้ตรงกันสองข้างนะครับดูจากด้านบนก็ได้ นะฮะ ค่อยๆกดนะครับให้แบนลงไปนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยตาดำครับ เอาละเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของ หัวของแพะนะครับ อ่ะวางรอเอาไว้ก่อน จากนั้นเราก็มาประกอบส่วน ตัวนะครับ เดี๋ยวก็เตรียมแปะส่วนท้องที่เป็นขาวๆไว้แล้วนะครับ วิธีการผสมสีที่เป็นตัวอ่อนๆนี้ก็ไม่ยากครับให้นำสี ตัวของ แพะนะครับที่ดูเป็นม่วงๆนี้นะครับ ผสมกับสีขาวนะครับ ครึ่งต่อครึ่งนะฮะ ผสมกันไปอย่างนี้นะครับก็จะได้ เป็นสีอ่อนๆอย่างนี้นะครับแล้วก็มาแปะไว้ที่ใต้ท้อง โอเคต่อไปพี่เอฟจะประกอบส่วนขาแล้วง่ายๆครับเสียบเข้าไปนี้เลย ทดลองยืนดูครับ โอเค ยืนได้ดี หางครับ กดแต่งรอยนิดนึง แปะเข้าไปครับ หางแพ้วก็จะสั้นๆอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ โอเค ตัวเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็มาประกอบเข้าด้วยกันนะครับ เจาะนำไปก่อนนะฮะ แล้วก็มาส่วนหัว ใส่ลงไปครับ เอาละครับ ได้แล้วความลึกพอสมควร ประกอบเข้าไปเลย นี่ หมุนหัวก็ได้นะครับ นี่ปึ๊บ เรียบร้อยแล้วครับ
จ้าเอน้องๆจ้าการเข้ามาสู่ที่น้องๆรอคอยที่สุดนั่นคือช่วงแจกนิทานดีๆซีสรีจ้า
โอ้โหนี่พงษ์ฮะอันนี้จะเอาหนังสือไปทำอะไรครับ
อ๋อผมจะเอากลับด้านครับ
ไม่ได้เราต้องแจกน้องๆนะครับ
อ๋อเหรอครับเอ้าเนี่ยเล่มแรกที่จะแจกน้องๆเลย
อ่าหนังสือเล่มแรกที่แจกวันนี้นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับประเทศมาเลเซียนะครับนี่ซาลามัดดาตังนะครับมาเลเซียนะครับซึ่งก็ต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์สกายบุ๊กมากๆครับที่มอบให้กับเรานะครับ
เอ้าเรื่องที่สองแจกกันเลยติ้ง
นี่ครับเป็นวรรณคดีก่อนนอนครับเรื่องปลาบู่ทองนั่นเองนะครับโอ้โหเรื่องนี้น่าอ่านมาก
เรื่องที่สามติ้ง
เล่มที่สามนะครับเป็นนิทานมาเลเซียครับชุดนิทานในประเทศประชาคมอาเซียนนะครับต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์สถาพรบุ๊กมากนะครับ
เอ้าเล่มสุดท้ายติ้ง
อ้าวนี่ครับ <laughs> เป็นหนังสือนักปั้นน้อยสองนะครับเป็นเรื่องของสัตว์ป่าและสัตว์ทะเลนะครับต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์ปั้นฝันมากนะครับที่มอบให้กันมานะครับ
น้องๆคนไหนที่อยากจะได้ไตง่ายนักนะจ๊ะก็ให้น้องๆทัดกระดาษนะน้องๆบางคนบอกว่าอุ้ยต้องทัดเก่งมากๆเลยถึงจะได้รางวัลหรือเปล่าไม่นะจ๊ะรายการเราเน้นให้น้องๆได้แสดงความคิดสร้างสรรค์นะจ๊ะก็ทัดกันนะง่ายๆเนาะอันไหนที่เราชอบก็นอกกันไปเลยนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมนะจ๊ะส่งกันมาได้นะจ๊ะตามที่อยู่ข้างล่างของเรานะจ๊ะนี่เราก็จะมีทั้ง Facebook แล้วก็อีเมลนะครับส่งกันมาได้แล้วก็ย้ำอีกนิดนึงนะน้องๆบางคนกลัวครับบอกว่าเอ๊ะเข้ามาใน Facebook เรานี่ต้องมาพูดเรื่องนิทานอะไรหรือเปล่าต้องมาพูดถึงความรู้อะไรหรือเปล่าไม่ต้องนะครับเข้ามาพูดคุยกันได้ว่าอ้าวพี่ต้นพี่สมพงษ์เป็นยังไงวันนี้ไปเที่ยวที่ไหนได้นะมาพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็ไม่แน่นะครับโอ้ยรายการเรานิทานเยอะเดี๋ยวจะมีผู้ใหญ่ใจดีแจกนิทานให้อีก มาพูดมาคุยกันมาสนุกกันนะครับ <laughs> เอาเป็นว่าวันนี้ลากันไปก่อนดีกว่าครับพบกันใหม่คราวหน้าครับกับรายการนิทานอาเซียนวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีจ้า เข้ามาคุยกันได้นะจ๊ะถามอะไรก็ได้ตอบได้หมดเลย <laughs> ตัวอย่างตอนต่อไปพบกันนิทานมาเลเซียเรื่องกระจงหัวใสกับเสือเสื้อซ่าใครจะหัวใสใครจะเสื้อซ่าอันเนี้ยต้องมาดูกันและตามกันไปในช่วงกระดาษทัดรัฐอาเซียนตอนเสือนะจ๊ะโอ้โหน่าดูกันเนาะที่ตอนจะสอนทัดอะไรกันโอ้โหแล้วก็ไปดูนิทานกันต่อไปในเรื่องของสุนัขจิ้งจอกกัดแมวว้ายสุนัขจิ้งจอกจะทำอะไรแมวอ่ะเนื้อกลัวหรือเปล่าต้องมาชมกันนะจ๊ะแล้วก็ช่วงสุดท้ายไตตันดินนั่นกันนะจ๊ะไตตันแนวเลยโอ้โหตั้นแนวกันแล้วทีเดียว <laughs> ถ้าอยากจะรู้เขาทางกันยังไงสนุกสนานขนาดไหนอย่าพลาดจนในตอนหน้านะเออเตือนแล้วเตือนแล้ว <laughs>